ตัดไม่ทันเลยมันดกมากดอกไม้ล่ำซำเนี่ย
มันแปลกตรงที่ว่าดอกไม้ล่ำซำมันขายนี่แหละพอพอย้ายมาแปลงนี้ขายไม่ออก
ครับ เห็นไหม
ผมก็งงเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ของใครอ่ะ
เออสอนแดงอาสอนแดง
เห็นไหม แต่ของเราขายได้
ก็ลงประจำนั่นแหละ
เฮ้
ลงประจำนั่นแหละ แต่ตอนตัดของเฮียนี่ รับออเดอร์ไม่หวานไม่ไหวเลย
ราคาจะดี
ไม่ต้องเออ
มัน ไม่อยากจะบอกคุณภาพดอกมันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอางี้เราเรามองเรามองแบบมองภาพแบบนี้นะกับมองภาพทางเนี้ย ก็ดูทางไหนมันสวยกว่ากันนะมองภาพทางนี้มันสวยกว่า เราไม่ต้องเดินไปไปดูดอกนะ ปลูกใกล้ๆกันเนาะสองอันไหนปลูกก่อนเนี่ย
ของเฮียปลูกก่อน
ของเราปลูกก่อนต้นก็ยังดูดี
มันมัน มันมันได้อยู่แต่มันตัดไม่ทันมันก็เลยเสีย
แค่ตัดไม่ทันนี่แหละปัญหาอยู่ตรงนี้
ครับ มันมีไอ้อันนี้มันไอ้อะไรนะ
ถ้าเกิด
วดีลิน
อืม
เนี่ยสองสามแถวเนี่ย
อืม
จากนั้นไปล่ำซำ
สุดยอด
คือ
นี่คือสวนผสมเลยแหละ
แม่ค้าเขาสั่ง เขาบอก อยากได้ยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ก็เลยปลูกไปแต่ผมปลูกดูแล้วมันสู้ล่ำซำไม่ได้
จริงๆจริงๆการที่เขาพูดเนี่ยจริงคนขายนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกคนซื้อก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
ใช่ ใช่
ก็ก็ดูเหมือนกับว่าดูในรูปดูในเพจแล้วก็มาพูดแต่พอเราเอาดอกไปเสนอเนี่ยเอาดอกอย่างนี้แหละชอบ
ใช่
โอเค แต่ถ้าไปบอกอย่างนี้เราบอกเนี่ยของผมอันนี้แหละก็จะจะ
เอาดอกไม้ล่ำซำไปลงปุ๊บ ลุมเลย แต่พอเอาอันนี้ไปเดินผ่านชี้เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ <laughs> ก็พูดกับแฟนอยู่ว่าโอ๊ย มันดอกไม้ยี่ห้ออื่นมันขายมันไม่ถูกจริตกับเรามั้งพูดอยู่
สงสัย ชื่อชื่อเราเป็นมงคลกว่า
อืมสงสัยไม่ถูกจริตกับเรา แต่มันแปลกจริงๆขนาดผมตัดตัดว่าจะตัดไปทิ้งแหละเพราะไอ้มันมันมันไม่มีออเดอร์ก็เลยตัดออกเพราะเพราะมันเยอะ
อืม มันเยอะจัด
มันเยอะก็เลยตัดออกตัดเอาไปกองไว้ตรงหน้าบ้าน พากันมาซื้อเอาหมดเลยผมก็งงๆอยู่
อืม
เราว่าจะปล่อยทิ้งว่าจะเอาทิ้ง
กูจะทิ้งอยู่แล้ว
จะทิ้งอยู่แล้ว
ไม่ไม่บางทีพี่อย่างนี้ถ้าเกิดมันดกอย่างเงี้ยผมมีอยู่เจ้าหนึ่งเขาจะตะเวน คือเหมือนกับเขาจะระบบ สมมติว่าเขามาดูแปลงอย่างนี้นะถ้าพี่ตัดไม่ทันเนี่ยถ้าดาวมันราคาดีเนี่ย เขาบอกเขาเหมาเลยเขาจะเอาคนงานมาตัดเอง คือไหนๆเราก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่
มีพี่คนหนึ่งเขาชื่อ เขาชื่อเอ๋อะ เขาอยู่เขตนี้แหละเขาอยู่หนองคายอยู่เขาหากินอยู่แถวนี้แหละ บางทีเขาเขามีออเดอร์ส่งลาว พวกนี้เขาจะขายดาวกิโลกัน ช่วงดาวกิโลมันกิโลละหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยโหแม่ง เพราะเพราะเพราะเมืองลาวนี่เขาจะง่ายคือเขาจะไม่คัดไซส์แบบเรา
ครับ
เขาจะตัดเขาจะตัดแล้วก็ใส่ถุงกระสอบเลย กระสอบละห้ากิโลห้ากิโลเลยเขาจะส่งเมืองลาวเลย เขามาเหมาเนี่ย บางทีสมมติอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยถ้าติดต่อเขาได้แล้วบอกว่าเนี่ยดาวผมมีมาตัดไหมเขามาดูปุ๊บ เอาตีราคากันไปเลย เพราะพวกนี้เขาชำนาญด้วยความชำนาญของเขาเนี่ยเวลาเขามองดูแป๊บเดียวเขาจะรู้ว่าประมาณกี่กิโล เขาจะคำนวณเอาสมมติว่าเขาบอกว่าพี่ผมเหมาห้าพันได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้เราไม่ทันอยู่แล้วเนี่ยผม เอาเลยครับพี่ แต่ต้องตัดภายในวันเดียวเสร็จนะไม่ใช่ว่ามาตัดซ้ำซากไม่ได้ เหมาแล้วคือวันเดียว วันเดียวพี่ตัดยังไงตัดเลยแต่อย่าตัดดอกดอกตูม
ถ้ามันมีอย่างนั้นก็ดีแต่
อ่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำให้พี่ได้ให้พี่ไง
มัน
มันจะมีคนแบบนี้คือของเรามันเยอะอยู่แล้ว ยังไงพี่จะปล่อยเขามันโละอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอาได้ให้ได้ค่าพันคืนสักห้าพันก็เอาไว้อย่างเงี้ยเพราะยังไงเราก็ไม่ทันอยู่แล้ว แต่เขาจะมาดูก่อน เขาจะมาดูว่าเออ โอเคผมบอกว่าเนี่ยประมาณสามหมื่นดอกพี่เขามาเอา เขาจะคำนวณสามหมื่นดอกได้กี่กิโลก็ว่ากันไปแต่เขาอยู่เขตนี้ไงเขาไม่ได้อยู่ไกลมาก เขาหากินนี่แหละ อุดรหนองบัวลำพูหนองคายเขาหากินอยู่แค่นี้ เขาหากินอยู่แค่นี้เพราะเขาจะส่ง
ดอกมัน สวย
เขาส่งเขาส่งเขาส่งเวียงจันทร์
คนเออมันตัดไม่ทันมันก็เลยเสีย
เขาส่งเวียงจันทร์
แต่ดอกไม้มันเยอะเดี๋ยวนี้ ดอกไม้มันเยอะ
ช่วงช่วงนี้มันเยอะเพราะว่าหนึ่งคือมันมีตรุษจีน หลังจากตรุษจีนมันมีมาฆบูชา จะก่อนหน้านี้คนก็ปลูกหวังของเทศกาลนี้เยอะมาก พอปลูกหวังเทศกาลนี้เยอะมากคนก็ปลูกกันเยอะ แล้วอากาศมันเป็นผมบอกแล้วฤดูหนาวนี่อากาศถ้าคุณปลูกในช่วง สิบห้าวันแรกแล้วมันรอดเนี่ย มันจะมันจะเป็นฤดูกาลที่ปลูกง่ายเพราะว่า มันไม่มีพวกพายุอะไรมาซัดหรือว่าพวกเชื้อราที่มันแรงๆเต็มที่มันก็เป็นราใบม่วงที่มันเกิดจากเชื้อราที่มันหนาวเนี่ยแหละเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกนี้มันเกิดจากอากาศเย็น เนี่ยราใบม่วงแบบนี้มันเกิดอากาศเย็น อากาศเย็นมากมันถึงจะเป็นจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมาก ฤดูฤดูหนาวมันจึงเป็นฤดูกาลที่ปลูกดาวเรืองเนี่ยปลูกค่อนข้างง่าย หนึ่งก็คือดินมันไม่สไลด์ ไม่มีพายุเข้าฝนไม่ได้ตกทุกวันโรคเชื้อราก็ไม่มีช่วงเจริญเติบโตขอให้เรามีน้ำดีอย่างเดียว มันจะขึ้นง่ายดาวเรืองหน้าหนาวมันจึงไม่ค่อยแพง แต่ถ้าจะแพงจริงๆก็คือช่วงที่คนปลูกไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าดาวหน้าหนาวดีบางทีถ้าเกิดมันร้อนมันหนาวเนี่ย ห้าหกวันมันยังไม่บาน
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ที่มันหนาวๆนะ
ครับ
ช่วงนั้นอยากให้มันบานอยากให้มันบานมันก็ไม่บาน
<laughs> ตอนนั้นตอนเริ่มตัดใหม่ๆแฟนก็บ่นเมื่อไหร่มันจะบาน
เมื่อไหร่มันจะบานเนี่ยเพราะอากาศตอนนั้นมันเย็น
เมื่อไหร่มันจะบาน ลูกค้าก็สั่งสั่งสั่ง
แต่ถ้าอย่าอย่าถ้าเจอปะปะทะอากาศร้อนอย่างนี้เมื่อไหร่นะมึงเอ้ยทีนี้แหละ
ตัดไม่ทัน
ตัดไม่ทันเนี่ยอย่างที่พี่เป็นเนี่ยแหละโอ้โหเนี่ย ตรงล็อกนี้กี่พันต้นนะ
สี่พัน
สี่พันต้น
เกษตรล่ำซำสี่พัน
สามหมื่นดอกนี่เห็นเนี่ย ไม่อยู่นะ มหาศาลมาก
แต่ไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ได้มันได้คุ้มแล้วแหละ
มันคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
พอเราออกช่วงตรุษจีนไง
อันอันน้นไม่คุ้มอันน้นอันนี้
พอเราตัดช่วงตรุษจีนมันคุ้ม
อันนี้ไม่คุ้มเนี่ยอันนี้
พอช่วงตรุษจีนราคามันแรง ก่อนหน้าตรุษจีนนี่ดอกละ ดอกละเกือบเกือบสองบาทเลยนะดอกจัมโบ้มันนะที่กรุงเทพนะ
ใช่ทางทางโน้นทางโน้นมันได้ใช่อยู่เฮียแต่แต่ทางเออ
ใช่ อะธรรมดาเราเราเราปลูกเป็น
อุอุดรมันมันมันไม่มันไม่ถึง
ไอ้ทางนู้นมันรวมค่าใช้จ่ายหลายอย่างดิ ไหนจะค่ารถค่าน้ำมันค่า
ผมดูอยู่แฟนเขาก็เช็คดูราคาทางตลาดทางโน้นอยู่ทางสี่มุมเมืองแถวสี่มุมเมืองปากคลองตลาดมันก็
อืม อืม อืม
ดอกละ บาทกว่าสองบาท
ใช่ดอกละบาทแปดสิบอยู่เนี่ย
แต่แต่อยู่อุดรไม่ไม่ถึง
ไม่ได้หรอก
ยังไงก็ไม่ถึง
โอ้ยเห็นมันได้บาทห้าสิบบาทสามสิบผมก็ดีใจแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะ ไปแต่ละงวดงวดละหมื่น ก็ได้อยู่ บางงวดก็ได้เงินหมื่น
ดอกงี้สามสิบตังค์ก็พอ
ใช่ใช่
นี่หลายบาทแล้วเนี่ย นี่มันยังไม่เสียนะ
ไม่เสียแต่พี่เขาตัดไม่ไหว ครับวันนี้ผมมี โปรโมชั่นดีๆมาแนะนำให้กับเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองทุกท่านนะครับ ชุดที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นชุดสำหรับบำรุงดอกโดยตรงเลยนะครับสำหรับอายุต้นดาวเรืองที่ลงดินไปแล้วนะครับประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันนะครับ พอเริ่มติดตุ่มดอกครับท่านบำรุงต่อเนื่องด้วยชุดนี้เลยนะครับ สืบเนื่องต่อกันมาจากชุดที่แล้วครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากเกษตรกรมือใหม่หรือว่าผู้ปลูกดาวเรืองทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ บำรุงกันต่อเนื่องด้วยชุดตัวนี้ครับสี่ตัว ประกอบด้วยครับหนึ่งคือแคลเซียมโบรอนครับ ชุดเริ่มต้นก็มีแคลเซียมโบรอนอยู่แล้วครับแต่ว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ยมันเป็นขวดที่ใช้มากที่สุดนะครับของดาวดาวเรืองนะครับ ท่านใช้ ยี่สิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดต่อเนื่องทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับฉีดจนกว่าท่านจะเลิกตัดดอกไปเลยนะครับสำหรับแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนตัวนี้ครับ มี ส่วนผสมที่ดีครับทำให้ตูดไม่แตกครับก็คือตัวนี้ครับ ป้องกันโรคขาอ่อนนะครับป้องกันโรคที่เกี่ยวกับตูดดอกดาวเรืองที่เกิดการอาการฝ่อ ตูดเหลืองตัวนี้ครับท่านฉีดตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยครับตั้งแต่ลงดินได้ห้าวันสืบต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ ท่านจะทำให้ตูดท่านเนี่ยไม่ค่อยจะแตกนะครับถึงแตกก็แตกน้อยหน่อยนะครับผม สองก็คือเฟตามิน ตัวนี้เป็นตัวบำรุงดอกโดยตรงนะครับดอกดกครับดอกใหญ่ใช้ตัวนี้ครับพอเวลาเราพ่นไปแล้วครับท่านจะรู้สึกเลยครับว่ากลีบดอกท่านนุ่มขึ้นมา เป็นที่ต้องการของตลาดครับถ้ากลีบท่านนุ่มครับและมีกลีบมีความละเอียดนะครับ ตอนนี้ครับดาวเรืองส่วนมากครับชอบดาวเรืองที่มีความกลีบละเอียดแล้วก็กลีบนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่อมน้ำด้วยครับทำให้เวลาฝนตกลงมาหรือว่าท่านรดน้ำไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวครับเขาไม่อมน้ำกลีบ นี้เขาจะแห้งเร็วครับทำให้ไม่เป็นโรค ดอกเน่าที่เกษตรกรหลายท่านประสบปัญหาอยู่นะครับผม เพียวสองนี่คือตัวบำรุงดอกโดยตรงเลยครับ พอเริ่มติดตุ่มมาครับผมแนะนำให้ฉีดตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็นตัวเสริมสร้างทำให้ตุ่มดอกท่านใหญ่นะครับทำให้กิ่งทุกกิ่งเนี่ยติดดอกเยอะก็จะได้ดอกดก พอตูดดอกเยอะนะครับตูดดอกใหญ่ท่านก็จะได้ดอกใหญ่ด้วยในตัวครับตูดดอกเขาจะมีความใหญ่เท่าหัวนิ้วนิ้วมือเลยจากตัวนี้ครับตัวเพียวสองเป็นตัวบำรุงดอกโดยตรงเลยครับใช้ดีมากเลยใช้ต่อเนื่องจากเพียวหนึ่งสำหรับชุดมือใหม่อยู่แล้วครับต่อเนื่องด้วยเพียวสองจะได้เสริมประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดี ตัวนี้ครับเป็นไบโอโฟนครับตัวนี้ เป็นตัวเสริมสร้างกระดูกให้กับดาวเรืองนะครับบำรุงทั้งต้นบำรุงทั้งดอกเสริมช่วยกันไปอีกหนึ่งแรงครับตัวนี้มีส่วนผสมของ ธาตุสังกะสีนะครับช่วยบำรุงทำให้ ดอกท่านเนี่ยมีความคงทนครับตัดไปแล้วนี่ไม่เหี่ยวง่ายไม่เฉาง่ายต้นก็มีความแข็งแรงครับต้านทานโรคได้ค่อนข้างดีโรคเชื้อราต่างๆนะครับ โรคขาอ่อนนะครับโรครากเน่าก็จะไม่ค่อยเกิดเนื่องจากว่าต้นเรามีความแข็งแรงครับก็ใช้ตัวนี้สี่ขวดนี้ครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยปกติมันจำหน่ายอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทเป็นโปรโมชั่นช่วงโควิดช่วงนี้ครับผมจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับยังไม่พอครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆผมจะแถม e-mider ครับ นี่เป็นยาฆ่าแมลงเกรด เอ เลยนะครับ แมลง กับหนอนนะครับตัวนี้ครับสามารถฆ่าได้ทันทีเลยนะครับใช้ e-mider ครับพ่นได้ตั้งแต่ต้นยังเล็กเลยนะครับท่านเห็นแมลงปุ๊บท่านฉีดได้เลยนะครับใช้เพียงแค่สองช้อนโต๊ะเท่านั้นเองครับผสมได้กับทั้งสี่อย่างนี้พร้อมกันเลยหรือถ้าท่านบอกว่าท่านมียาฆ่าแมลงอยู่แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ครับ นี่ก็คือคูซ่าครับยาจับใบซึ่งฤดูฝนนี่ ถือว่าเป็นของสำคัญเลยนะครับสำหรับยาจับใบเนื่องจากว่าฝนมันตกลงทุกวันถ้าไม่มีโอกาสได้ฉีดเลยนะครับ วันหนึ่งครับเกิดฝนมันไม่ตกแต่ท่านคิดว่าโอ้เดี๋ยวอนาคตมันตกแน่ใช้ยาจับใบช่วยครับฉีดพ่นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับยาทุกอย่างที่ท่านฉีดก็จะซึมเข้าไป ในต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วครับถ้าฝนตกลงมาหลังจากนั้นก็แสดงว่ายาเราได้ซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้วช่วยในการ ดูดซึมให้ดีขึ้นครับเขาถึงเรียกว่าเป็นยาจับใบครับโปรโมชั่นพิเศษครับ ทั้งสี่อย่างห้าอย่างนี้เลยนะครับผมจัดอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทท่านผู้ใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย โทรเรียกไลน์มานะครับเบอร์อยู่ด้านล่างนี้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะครับ ส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางหรือท่านสะดวกโอนให้ผมก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณครับ